สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie เก้าสิบสี่ Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ oracle นะคะ วันนี้แพนจะมาทำดวงความรักรายเดือนนะคะ ของเดือนมิถุนายนของชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกว่าจะเป็นเช่นใดนะคะ จะมีสถานะคนโสดแล้วก็คนมีความรักนะคะ ก็คือคนมีความรักเนี่ยก็รวมกันไปถึงทุกสถานะเลยนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือคนชอบคนคุยอะไรประมาณนี้นั่นถือว่าอยู่ในหมวดของคนมีความรักนะคะ ขอดูตัวตนนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาชมนะคะ ชาวธาตุน้ำคุณเป็นเช่นใดนะคะ ตอนนี้ สี่ไม้ Justice Temperance Devil แล้วก็ The Star นะคะ ตอนนี้ตัวคุณนะคะ อยู่ในจุดที่มีความพุ่งมาก The Star มีความสวยงดงามนะคะ มีชื่อเสียงก็ได้ หรือพลังงานของคุณตอนนี้ดีมากนะ มีความสดใส ซึ่งตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่มี passion นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ย คุณจะใช้ใจลงไป มีความทุ่มเท ถ้าเกิดสิ่งที่คุณทำนั้นน่ะ ไม่ว่าคุณจะจับด้านไหนอ่ะ คุณไม่เพียงแต่ทำเพราะหน้าที่หรือทำเพราะรายได้เท่านั้น แต่คุณลงทุนในด้านจิตวิญญาณ การนำความรู้สึกลงไปนะคะ ถึงแก่นถึงข้อเท็จจริงของสิ่งที่คุณทำนั้นๆ แล้วคุณก็เป็นคนที่ถ้าทำอะไรแล้วเนี่ยจะต้องทำให้สำเร็จ ไม่เคยคิดที่จะทิ้งทิ้งขว้างๆ ทำตามกระแสหรือทำเพียงเพราะให้มันเสร็จไปไม่ใช่เลย ทำเพราะอยากทำแล้วก็อยากรู้ รู้เป็นแบบรู้ถึงแก่นอย่างเงี้ย รู้ถ่องแท้ไม่ใช่เพียงแต่รู้ผิวเผินนะคะ แล้วตัวคุณอะตอนนี้เนี่ยคุณได้ผ่านจุดที่มันค่อนข้างที่จะปรับจิตปรับใจมาได้ในระดับหนึ่งแล้ว อยู่คงที่ เพราะคุณอะกำลังที่จะได้รับกับสิ่งบางอย่างความมั่นคงนะคะ หรือตัวคุณตอนนี้มีความมั่นคงทางด้านจิตใจมากขึ้นกว่าแต่ก่อน รู้สึกชัดเจน ชัดเจนมาก ไม่ว่าทุกอย่างอะไรจะเกิดขึ้นอะคุณมองแตกฉานว่าทุกอย่างอะมันจะต้องมีจุดเริ่มต้นตรงกลางแล้วก็จุดจบ ซึ่งคุณไม่ได้มองว่ามันคือความเสื่อมหรืออะไร แต่คุณกำลังมองถึงในจุดที่มันเป็นไปได้ แล้วก็จะคิดหาหนทางในการต่อยอดหรือแก้ไขเหตุการณ์นั้นๆน่ะ ให้มันเกิดขึ้นในสิ่งที่ดีนะคะ พยายามปรับปรุงจิตใจตัวเองอ่ะให้คิดบวกเสมอถึงแม้บรรยากาศหรือสิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะมันไม่เป็นไปอย่างที่คิดก็เถอะ แต่คุณมองว่า เดี๋ยวสักวันถ้ามองหันหลังกลับมาทุกอย่างมันน่าจะกลายเป็นอดีต แล้วก็คิดว่า สุดท้ายมันก็ผ่านมาได้ เรื่องแค่นั้นเอง ก็แสดงว่าตัวคุณมีประสบการณ์กับเรื่องราวประมาณเนี้ย นะ มาเยอะจนทำให้มองออกว่า เมื่อจบเหตุการณ์หนึ่งก็ต้องมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น แล้วก็เป็นปัญหา แล้วมันก็ต้องถึงจุดที่จะต้องแก้ไขได้นะคะ ตอนนี้ตัวคุณเนี่ยอยู่ในจุดที่ว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแล้ว อยู่กับตัวเองได้ มีความสุข รู้จักบรรยากาศ การรอคอย นิ่งๆ เฉยๆ เย็นๆ สบายๆ ประมาณเนี้ยนะคะ อืม แล้วไปดูนะคะ ว่าตอนนี้คนที่คุณนึกถึงน่ะนะคะ เขาเป็นเช่นใด เขาน่าจะเป็นชาวธาตุ ดินมังกรกันพฤษภชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกแบบเดียวคุณก็ได้นะคะ เขาเป็นคนที่รักอิสระมากๆนะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยที่กลัวอะไรมากนะคะ อยากทำอะไรก็ทำตามใจของเขา บางครั้งมีความเป็นเด็กดื้อ แต่ในความเป็นเด็กดื้อของเขาอ่ะ เขากล้าคิดแล้วก็กล้าทำนะ นั่นหมายถึงดื้อไปในทิศทางที่นอกกรอบ นอกกรอบก็คือหมายความว่า คิดแตกต่าง แต่แตกต่างในลักษณะที่ออกแนวสร้างสรรค์นะคะ เขากับคุณอ่ะมีความผูกพันกันรู้จักกันมา พอสมควรอยู่กันในชีวิตแบบเนี้ย เริ่มจากการเป็นเพื่อนก็ได้ หรือเป็นคนที่รู้จักคุยกันมาหลายปีดีดักนะ หรือถ้าคุยกันมาไม่นานเนี่ย แต่ความรู้สึกมันเหมือนกันเนิ่นนานนะคะ คุณกับเขาเนี่ยมันคุยกันแล้วมันถูกโฉลกกัน คุยแล้วมันไปในทิศทางเดียวกัน เขาเป็นคนที่อยู่ในตำแหน่งงานที่ดีนะคะ หรือตัวเขาเนี่ยมีความพร้อมมากๆ หน้าที่การงานรูปร่างหน้าตานะคะ เป็นคนปรับใจปรับความรู้สึกได้เก่งด้วย เป็นคนปรับ balance ชีวิตได้นะคะ คุณกับเขาเนี่ยพลังงานจะคล้ายๆกัน มีความกระตือรือร้นในการทำงาน แล้วก็มี passion นะคะ ไปดูว่าคุณกับเขาตอนนี้เนี่ย เขาเป็นอย่างไร เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขาคนนี้นะ เขารู้สึกว่า ตัวคุณนะคะ น่าจะเป็นคนที่ตอนนี้เนี่ย เกิดปรากฏการณ์อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับชีวิตของคุณอะการแจ้งเกิดอะไรบางอย่าง หรือตัวคุณอะนะ อยู่ในจุดที่เขามองแล้ว ไม่เคยคิดมาก่อนว่าคุณจะอยู่ณจุดนี้ได้ นั่นเป็นสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นนะคะ แต่ก่อนเนี้ยตัวคุณอาจจะเป็นคนที่ ยังจมอยู่กับอดีตก็ได้นะคะ หรือยังมีความหลังอะไรที่ทำให้ไม่ได้ขับเคลื่อนการเคลื่อนไหวตัวเองมากเท่าไหร่ เพราะว่าชีวิตยังคงใช้ในรูทีนเดิมๆแบบเดิมๆ แต่มาตอนนี้เขารู้สึกว่า ช่วงที่เขากลับมาคราวนี้เหมือนกับห่างกันไปใช่ไหม แล้วกลับมาเจอกันเนี่ยคุณ มีความเพียบพร้อมอะแล้วก็คุณอยู่ในจุดที่เหมือนกับได้รับชัยชนะบางอย่าง หรือตัวคุณอะไปถึงจุดที่เขาคาดไม่ถึงเลยว่าเฮ้ยคุณมาถึงจุดนี้ได้ยังไงเนี่ยเนี่ยความรู้สึกเขาเป็นแบบเนี้ยนะคะ แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณอีก จริงๆแล้วเขาคนนี้เขามีใจให้กับคุณนะคนในใจของคุณเนี่ยนะ เขามีใจให้กับคุณต่างคนก็ต่างมีใจแต่ทั้งคู่เป็นคนที่ทำงานบ้างานเนี่ยสิบไม้คือทำงานไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยวันๆหนึ่งนะ เสร็จจากงานประจำก็มีงานเสริมหรือคิดหารายได้เพิ่มเติมคุณกับเขาอาจอยู่ต่างที่ต่างถิ่นกันความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเขารู้สึกว่า เขาอยากที่จะเรียนรู้คุณมากขึ้นหรือทำการพูดคุยกับคุณมากขึ้นถ้าแต่ก่อนเนี้ยคุยกับคุณน้อยหรืออะไรก็แล้วแต่ มันเป็นเพราะว่า เขาก็ยอมรับนะว่าเขามีตัวเลือกเยอะมีคนเข้ามาหาเขาเยอะเพราะเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ไงเออแล้วตัวคุณรู้สึกยังไงกับเขาอีกคุณรู้สึกว่าบางครั้งอ่ะ การคุยกับเขาอ่ะมันดีตอนเวลาได้คุยกันแต่พอไม่ได้คุยกันคุณก็รู้สึกเหงา รู้สึกกังวลใจนิดๆน่ะว่าเฮ้ยเมื่อไหร่เขาจะติดต่อกลับมาอีกทีเมื่อไหร่เขาจะคุยกับเราอีกหรือว่าเขาไม่อยากคุยกับเราแล้วนะซึ่งจริงๆมันไม่ใช่นะสิ่งที่เขารู้สึกนั่นก็คือตอนนี้ตัวเขาเนี่ยเขากำลังที่จะวางแผนเกี่ยวกับในเรื่อง อนาคตของเขานะคะ เนี่ย แต่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ทำงานช้าในด้านความสัมพันธ์รักชอบใช่แต่เขาจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะเมื่อในอดีตเขาอาจจะผ่านการผิดหวังหรืออะไรมา เขาก็เลยต้องใช้เวลาในการเยียวยาแต่คิดว่าตัวเขาอะตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มที่จะชอบหรือเขาเริ่มรักคุณแล้วนะคะเออ นี่สำหรับคนโสดนะคะ เดี๋ยวลองไปดูนะคะว่าคนรักเก่าของคุณเป็นเช่นใดชาวธาตุน้ำ คนรักเก่าของคุณเป็นเช่นใด คนรักเก่าของคุณตอนนี้นะ เขาก็ยังคงฝังจำอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างปุบปับฉับพลันน่ะ ไม่ว่าการจบของคุณและเขาเนี่ยมันจะเป็นในรูปแบบไหนอ่ะเขารู้สึกได้เสมอถึงเหตุการณ์นั้นๆว่าณวันนั้นน่ะเขาไม่น่าเลยเขาไม่น่าด่วนตัดสินใจแบบนั้นเลยมันทำให้เขาผิดพลาด ทำให้เขาต้องเสียคนดีๆอย่างคุณไปอ่ะคนที่มีความอดทนคนที่ให้โอกาสเขา และบางครั้งคุณอาจจะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือเขา ในด้านเกี่ยวกับคำพูดหรือเรื่องเกี่ยวกับการเงิน เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ พอเขามารู้วันนี้แล้วคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาในชีวิตเลยนะเขาพลาดโอกาสด้วยความที่ว่าแต่ก่อนเขาอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้คนที่คิดว่าเขาสามารถหาได้ดีกว่าคุณคนที่เขาคิดว่าเขาอ่ะ มีโอกาสที่จะไปต่อกับคนที่ อาจจะ มีอะไร ที่เหนือกว่าคุณอย่างนี้ก็ได้หรือคนคนนี้เนี่ยเคยทำอะไรลับหลังคุณนะคะ <coughs> แล้วเขาจะทำยังไงกับคุณ เขาก็คงจะ อยู่ในที่ของเขา เขายัง move on จากคุณไม่ได้เลยนะ ไพ่แปดไม้อะนะคะเขายัง move on ไม่ได้ยังคงสตรังตัวเองอยู่ตรงนั้นนะคะ หยุดนิ่งแล้วก็มองย้อนไปในเรื่องอดีตที่ผ่านมา ว่าเขาเสียดายโอกาสเขาผิดเองเขาพลาดเอง แต่ตัวเขาก็คิดว่าไอ้ทุกอย่างทุกอย่างมันมันผ่านไปแล้วอะแต่ทำไมความรู้สึกมันยังคงตราตรึงอยู่ในวันที่มีคุณอะมันดีมากๆแต่พอมาณวันนี้เนี่ย ทุกอย่างอะ <coughs> มันเป็นแค่ภาพจำ นั่นเท่ากับว่าเขาไม่สามารถที่จะเดินย้อนหลังกลับมาหาคุณได้แล้วเพราะเขาน่าจะรู้แล้วว่าตัวคุณเป็นสเต็ง คุณเป็นคนที่ชัดเจนในความรู้สึก จบคือจบแล้วคุณก็เข้มแข็งคุณ move on ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วพอคุณรู้อย่างนี้คุณจะทำยังไงกับเขาอ่ะ คุณจะไม่ทำอะไรเพราะคุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวอย่างที่บอก จบคือจบเพราะก่อนหน้านั้นคุณอาจจะให้โอกาสเขามาเยอะคุณสังเกตสังกาดูเขามานาน แต่สิ่งที่เขาทำมันไม่ได้ปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น แต่ก่อนคุณอาจจะคิดถึงขั้นว่า เป็นครอบครัวกับเขาซะด้วยซ้ำแต่มาตอนหลังเนี่ย คุณอาจจะไปรับรู้อะไรบางอย่างแล้วก็เฝ้าสังเกตว่า ถ้าตัวเขาไม่เปลี่ยนแปลงตรงนี้หรือไม่ทำอะไรให้ดีขึ้นเนี่ยคุณปักธงไว้ในใจแล้ว ว่าคุณจะต้องจบแล้วคุณก็จบให้ได้ด้วยเพราะคุณจะเลือกในสิ่งที่ดีสิ่งที่คุณคิดว่าสมควรกับตัวคุณที่คุณจะได้รับ ไม่ใช่ว่าคุณเป็นคนที่ด่วนตัดสินใจแต่คุณเป็นคนที่ให้โอกาสเขามาเนิ่นนานแล้วแต่เขาไม่ปรับปรุงตัวแล้วก็ยังชะล่าใจ เพราะว่าคิดว่าเขา มีดี ไปตรงไหนก็มีคนอ้าแขนรับ แล้วก็ยังคิดว่า ชั่วโมงนั้นคุณอาจจะยังไม่ใช่หรือเขาเป็นคนที่ขี้หึงเกินกว่าเหตุก็ได้ในสิ่งที่คุณพยายามอธิบายให้เข้าใจแล้วแต่เขาก็ หาเหตุในการที่จะไปมากกว่าโดยการทำความรู้สึกว่าไม่เข้าใจทั้งๆที่ก็รู้ ว่า เรื่องเท็จจริงมันคืออะไรนะคะก็ประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวไปดูสำหรับคนมีความรักบ้างนะคะ เป็นเช่นใด คนมีความรัก คนมีความรักตอนนี้เนี่ยตัวคุณนะ เหมือนกับคุณกำลังที่จะถอยหรือคุณต้องการที่จะจบกับความสัมพันธ์แล้วอะ เนี่ย The Tower กับ Death อะเพราะว่า เนี่ยมันใช้ระยะเวลาตรงนี้มันเนิ่นนานแล้วกับการที่คุณรอคอยหาคำตอบ หรือคุณต้องการความชัดเจนจากเขาอะ แต่คุณไม่ได้รับจนคุณมีความรู้สึกว่าต่อให้ผูกพันต่อให้รักกันขนาดไหนอะแต่ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นได้แค่ คนคุยคนรู้จักแต่มันไม่สามารถที่จะพัฒนาได้คุณก็ยอมรับกับความเจ็บครั้งนี้ แล้วคุณก็เฝ้าภาวนาขอ ให้เจอคนที่ดีคนที่ใช่เข้ามาเป็นครอบครัวของคุณ หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้แต่ช้อยอันที่ว่าเป็นเขาเนี่ย น่าจะไม่ใช่แล้วเพราะคุณกำลังที่จะตัดจบ หรือ move on ไปข้างหน้าทั้งที่ใจคุณก็ชอบหรือรักเขานั่นแหละนะคะ แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณ จริงๆแล้วคนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอีโก้เนี่ยเขาอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะ เขาเป็นคนที่บางครั้งเนี่ย ถ้าดูภายนอกเนี่ยดูเป็นคนอบอุ่นน่ารัก นะคะใครเห็นก็อยากอยู่ใกล้แต่ตัวเขาอะบางครั้งอะ ด้วยอารมณ์หรือความรู้สึกของเขาบางครั้งกลายเป็นคนที่ เกรี้ยวกราดหรือเป็นคนที่ตัดสินคน โดยใช้คำพูดแรงๆ ไม่คิดบ้างในบางครั้งซึ่งอาจไปพูดให้คุณกระทบกระเทือนจิตใจจากความรู้สึกดีๆที่คุณได้ส่งทอดมอบให้เขามันเนิ่นนาน แต่เขาไม่ได้มองถึงจุดนั้นแล้วก็พูดจาให้คุณอะเสียความรู้สึก นะคะ ในความรู้สึกของเขาอะเขาชอบคุณนะเนี่ย Eight of Cups ต่างคนต่างชอบแต่ตัวเขาเนี่ยเขาไป ทุ่มเทในการทำงานมากจนจิตใจของเขาเนี่ยมองในเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยกลายเป็นเรื่องรอง แต่เขาก็ขาดความรักไม่ได้เช่นกัน และเขาก็คาดหวังอยากจะมีความรักเป็นแบบ ความรักที่ดีอ่ะ นั่นหมายถึงการมีอนาคตที่ดีด้วยความเจิดจรัสความสดใส การเงินการทองด้วย เพราะฉะนั้นความรักของเขาเขาจะใช้ในด้านความรู้สึกน้อยเขาจะใช้เหตุและผลค่อนข้างมาก เขาจะทำยังไงกับคุณคะ คิดว่า ถ้าคุณจะจบกับเขาหรือคุณไม่ไปต่อกับเขาเนี่ยนะ ในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย เขาจะรับรู้พลังงานของคุณได้ทันที แล้วเขาจะรู้สึกคิดมากหรือ กลับเข้ามาคิดในเรื่องของคุณ ในระหว่างก่อนหน้านั้นจะคิดแต่เรื่องงานใช่ไหม เหมือนกับเขารับรู้พลังงานของคุณได้หรือในวันที่คุณนิ่งเงียบไปกับเขาอะเขาก็มานั่งคิดแล้วมันเกิดอะไรขึ้นคุณเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเดิมคุณเปลี่ยนไป แล้วเขาก็พยายามที่จะหาคำตอบให้ได้ด้วยตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาก็จะมีการที่เดินกลับมานะคะ กลับมามอบ ความ ใส่ใจให้กับคุณมากขึ้น การคุยกับคุณมากขึ้น เพราะตัวเขาเริ่มรู้แล้วว่าเหตุการณ์มันเปลี่ยนไป แต่การกลับมาของเขานั้นน่ะ เห็นไหม รถม้ามาแต่ไม่ได้หมายถึงการหยุดหรือ รออยู่ตรงนั้น แต่หมายถึงมาแล้วก็ เคลื่อนที่อีก นั่นก็คือการมาแล้วไม่ได้มาแบบ ถาวร ไม่ได้ว่ามาหลอก แต่เขามาเพียง มาให้กำลังใจคุณ มาพูดให้คุณรู้ว่าเขายังอยู่ เขาไม่ได้ไปไหน ก็จริงๆเขาก็รักคุณนั่นแหละ แต่ตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่จะมองถึงในเรื่องของตัวเองค่อนข้างมากกว่าเรื่องความสัมพันธ์ เขามีความพยายามเหมือนกันนะคะ แต่ความพยายามของเขามันน้อยเกินไปสำหรับคุณ แล้วคุณจะทำยังไง คุณรู้สึกว่า กี่ครั้งกี่หนแล้วที่เป็นมาแบบนี้ รู้สึกดีแต่ไม่ได้ทำงานในความสัมพันธ์ ไม่ได้มาให้ความชัดเจน แล้วสิ่งที่คุณได้ก็คือคุณก็แอบเจ็บช้ำๆอยู่คนเดียวว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไม่ได้พัฒนาเลยอะทั้งๆที่คุณก็ทุ่มเทแล้วคุณก็ใส่ใจเขามากๆ เหมือนคุณทำงานในความสัมพันธ์คนเดียว ทักก่อนคุยก่อนอะไรก่อนทุกอย่างใส่ใจเขา แต่คุณไม่ได้มายกับตรงนั้นหรอก คุณมายเพียงแต่ว่าเฮ้ยไม่มีจิตใจกันบ้างเลยเหรอ ที่ผ่านมาจิตใจทำด้วยอะไร หรือถ้าไม่ชอบก็บอกกันตรงๆก็ได้ หรือส่งซิกแนวอะไรมาก็ได้ แต่มันเป็นการที่ไม่ได้เหมือนว่าคุณอะเข้าข้างตัวเอง แต่คุณเข้าใจได้ว่าเขาต้องมีใจให้กับคุณ แต่การมีใจของเขาอะ เขาทำให้มัน น้อยมากอะ เออ จนคุณเสียดายโอกาส แล้วก็เสียดายความเป็นเขาอะ รู้สึกดีกับเขามากๆ แต่สิ่งที่เขาให้กับคุณอะ สมมุติว่าคุณให้ไปสักแปดสิบ สิ่งที่คุณได้มาแค่เพียงสี่สิบหรือห้าสิบเองอะ คุณก็เฝ้าคิดนะว่า เออ มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น หรือว่าตัวคุณยังไม่ดีพอสำหรับเขา หรือเขายังต้องการมองหาคนที่ใช่มากกว่าคุณอยู่หรือเปล่า แต่มันก็เป็นเรื่องยากที่คุณจะตัดใจหรือเดินออกมาจากความสัมพันธ์ ทั้งๆที่ใจก็ไม่อยากไปต่อแล้วอะ แต่พอจะออกมาทีไรสิ่งที่ได้นั่นก็คือ เหงา แล้วก็เศร้า แล้วก็รู้สึกว่าถึงไปมีคนเข้ามาหาคุณเยอะ แต่มันไม่ได้โดนใจคุณอะ มีไปมันก็เท่านั้น บางครั้งการอยู่คนเดียวมันก็น่าจะดีกว่า การอยู่คนเดียวของคุณ คุณยังใช้เซนส์ที่ส่งถึงเขาเลยนะ อยากรู้เรื่องราวของเขา อยากรู้ความรู้สึกของเขาโดยเสมอๆ และเขาก็มีการส่งเซนส์ถึงคุณว่าเขาก็ต้องการคุณเช่นกัน มันติดอยู่นิดเดียวก็คือการที่เขายังตั้งกำแพงอยู่ในใจนะคะ เขายังไม่ได้เปิดใจให้คุณเท่าที่ควรเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะว่า <coughs> ตัวเขายังมองว่า เขาน่ะ ยังคงเอ่อ ติดอยู่กับกับดักความสัมพันธ์เดิมๆของเขา ความที่ไม่ได้ดั่งใจในอดีต ความเศร้า ความเหงา ที่เกิดจากคนของเขาในอดีต หรือตัวเขาเองที่ผิดพลาด เขาก็เลยเป็นคนที่กล้าๆกลัวๆในความรัก แต่จริงๆอ่ะ เขานะ เขารักคุณ แล้วเขาก็อยากยื่นมอบความรักที่ดีให้กับคุณ เพียงแต่บางครั้งเขาก็ต้องรอโอกาสแล้วก็จังหวะ เพราะว่าคุณกับเขาเนี่ยมันมีพลังงานไพ่เนื้อคู่เกิดขึ้นนะคะ ทั้งคู่เนี่ยเหมือนกับมีการรับรู้บางอย่างว่าเกิดมาเพื่อคู่กันหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ก็จะไม่เป็นการเชื่อโดยไร้เหตุผลจนเกินไป เพราะ คุณอาจจะเป็นคนที่มองด้วยหลักเหตุและผลว่าถ้าใช่อะมันจะต้องมีอะไรที่ดีกว่านี้ ไม่ใช่บอรู้ว่าเออเป็นเนื้อคู่กันแล้ว ก็ถึงเวลายังไงเดี๋ยวก็ต้องมาได้กันหรือได้อยู่ด้วยกัน มันเป็นเรื่องที่เพ้อฝันเกินไปอ่ะ เพราะว่าระหว่างทางอ่ะ มันจะต้องมีการทำงานในความสัมพันธ์นะ แต่มันไม่ค่อยได้มีเลยอ่ะ แล้วคุณก็เบื่อแล้วกับการที่คุณจะต้องมานั่งคอยพูดคุยกับเขาก่อน ทักเขาก่อน อะไรก่อน หายไปสิบวันคุณไม่ทักเขาก็อยู่ได้ อ่ะทีนี้คุณก็ทำบ้าง สิบวันก็สิบวันเด เดือนหนึ่งก็เดือนหนึ่งเด ก็ไม่ทักเหมือนกันนะคะ แล้วไปดูนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานับจากนี้จะเป็นยังไงต่อไป ตัวเขาเองนะคะ เขาก็รู้ว่าบางครั้งอ่ะตัวเขาเนี่ย ก็เป็นคนที่ เขาเรียกว่าใจแข็งเกินไปนะ เขาก็รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เป็นเขาในแบบนี้แต่ทำยังไงได้ มันคือตัวตนของเขา เขาปฏิเสธตัวเขาไม่ได้ว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอีโก้เยอะนะคะ เขาจะไม่ลดความเป็นเขา ต่อให้เขาชอบคุณมากขนาดไหนความเป็นเขาก็ยังคงอยู่ เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าการฝืนตัวเองเพื่อใครเนี่ยมันไม่ใช่เรื่อง แต่เขากำลังที่จะพลาดกับความรู้สึกดีๆที่คุณมอบให้ เพราะเขาแยกประเด็นไม่ออกว่าความรักมันจะมาใช้เรื่องอีโก้นั้นน่ะมันไม่ได้ เขาก็ตีกันอย่างเงี้ยสองความรู้สึกอยู่ในหัวเขา แล้วสิ่งที่รู้สึกได้นั่นก็คือตัวเขาอะ พยายามปฏิเสธแล้วก็ พยายามที่จะไม่ให้เรื่องความรักเนี่ยเข้ามา ข้องเกี่ยวกับเขาเยอะ เพราะมันอาจจะทำให้เขาเสียงานเสียการหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เขาก็ห้ามไม่ได้ว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอะมัน คิดอยู่ในหัวตลอดเวลา จากคนที่เคยทำงานเป๊ะๆเนี่ยก็มีการผิดพลาด แล้วก็มีการแก้ไขงาน ซึ่งเขาก็ กลับมองในแง่ลบว่ามันเกิดขึ้นจากการที่เขา เอาความรู้สึกบางส่วนเนี่ยไปนึกถึงคุณหรือนึกถึงในเรื่องความรักมากเกินไป จริงๆอ่ะเขาสามารถที่จะ manage ได้นะว่าสมควรจะคิดถึงคุณในเวลาไหน และเวลาไหนควรที่จะทำงาน ตัวเขาเองมากกว่าที่จะต้องแก้ไขนะคะ คำแนะนำจากไพ่บอกว่า เดี๋ยวความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ คุณกับเขาเนี่ยมันยังไม่ได้จบจากกันหรอก ถึงแม้จะอยู่ห่างไกลกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เขานะจะปรับปรุงตัวเขาเองให้ดีขึ้น หรือตัวเขาเองเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเขากำลังโฟกัสในการทำงานของเขามากๆ เขาก็เลยวางความสัมพันธ์ก่อน แต่ไม่ใช่ว่าจะจบ ส่วนตัวคุณเนี่ย คุณปรับ balance ชีวิตคุณได้ดีมากนะ ต่อให้คุณมีความรักนะ หรือคุณจะงานเยอะงานยุ่ง แต่ของคุณเนี่ย ไม่เอามาปนกัน แต่ตัวคุณจะเป็นคนฟรีสไตล์ ไม่ใช่บ้างานจน ไม่สามารถคิดเรื่องอื่นได้ คุณคิดแบ่งแยกเป็นเวลาได้นะคะ เท่ากับความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย ยังไงก็ยังได้ไปต่อนะคะ ไพ่ก็บอกว่าให้เขาน่ะคิดใหม่ทำใหม่นะคะ ทุกอย่างยังไม่สาย เพราะตัวคุณน่ะจริงๆแล้วคุณก็รอคอยตัวเขาเช่นกันนะคะ รอคอยความที่มาเป็นเนื้อคู่หรือ twin flame เนี่ยนะ หรือการคบกันเป็นแบบ long term นะคะ คนคนนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าเขาก็คิดในแบบเดียวกันกับคุณนะคะ แต่ ตอนนี้อาจจะเป็นช่วงที่ต่างคนต่าง ยังที่จะต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันอยู่ก็ได้นะคะ ไพ่ก็บอกแบบนี้ ก็ควรที่จะต้องมีความใจเย็นนะคะ แล้วก็พยายามคิดอะไรให้มันเป็นการคิดในแง่บวกนะคะ โดยเฉพาะตัวเขาเขาจะต้องลดอีโก้ลงให้มากกว่านี้อีกสักหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่าไพ่ในอนาคตของคุณนั้นก็คือ ไพ่สิบเหรียญ เป็นความรักที่มีความมั่นคงและมีในเรื่องความสัมพันธ์ที่ดีเกิดขึ้น เนี่ยความสัมพันธ์ของคุณกำลังที่จะสดใสนับจากนี้เป็นต้นไปนะคะ ระหว่างคุณกับเขา เดี๋ยวเอาไพ่นางฟ้ามาดูนะคะ ไพ่นางฟ้าบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยนี่ จะมีโอกาสคบกันไปเป็น long term นะคะ แล้วก็มีโอกาสได้พูดจาให้เข้าใจกันถึงการมั่นหมายการแต่งงานกันก็ได้นะคะ เพราะคุณทั้งสองคนน่ะมันมีพลังงานของความเป็นเนื้อคู่เกิดขึ้นนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สำหรับ ดวงรายเดือนนะคะ เดือนมิถุนายนนะคะ ก็กดติดตามแผนได้เพื่อเป็นค่าครู แล้วก็ ดูโฆษณาไม่กดข้ามนี่ก็เท่ากับให้ค่าครูแพนแล้วนะคะ สั่งเทียนหอมได้นะคะ ตลับละหนึ่งร้อยบาทนะคะ สามตลับโอนส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย